สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำเหรียญ เป็นเหรียญของหลวงปู่แสนนะครับ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษ เหรียญนี้ชื่อว่าเหรียญมหาโภคทรัพย์นะครับ วันนี้มาแนะนำเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้านะฮะจะเป็นรูปของหลวงปู่แสนนะครับนั่งขัดสมาธิ ส่วนด้านขวาก็จะมีโค้ด ด้านซ้ายก็จะมีโค้ดนะครับ ส่วนด้านล่างจะมีปั๊มนัมเบอร์เป็นตัวเลขประจำเหรียญนะครับ สังเกตเหรียญนะครับ ทำมาได้สวยงามนะครับ เงาใสอย่างกับกระจกเลยนะครับ ด้านหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ มียัน เป็นยันคล้ายๆยันห้านะฮะ ของหลวงปู่ทิมคล้ายๆกันเลย ความสูงนะครับของเหรียญอยู่ประมาณสี่เซนนะฮะ นี่คือความสูงด้านนี้นะครับ ความกว้างประมาณ สองจุดแปด นะครับ ความหนาก็หนาใช้ได้ฮะ คงจะแข็งแรงมาก ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นหลวงปู่แสนเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยนะฮะ จะมีโค้ดนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีหมายเลขประจำเหรียญ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ หลวงปู่แสนนะครับ เป็นพระที่มีอายุยืนมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับ เชื่อว่าตอนนี้นะครับ เรายังหาพระของหลวงพ่อไม่ยากนะฮะ แต่ในอนาคตไม่มีออกมาแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าอยากได้ แนะนำให้รีบเก็บก่อนที่จะราคาจะสูงกว่านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมั่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม